เราสงสัยกันไหมครับว่าทำไม rank สูงเนี่ยเขาเล่น roam ได้ตึงจัง เขารู้ได้ยังไงว่าจังหวะไหนควรเปิด fight จังหวะไหนควรทำจังหวะให้เพื่อน จังหวะไหนควรหา map หรือจังหวะไหนควรโซนทำไมฝั่งเขาเนี่ยดูล้วงยากจังทำไม carry กับ mage เราเนี่ยจ่าย damage ไม่ได้เลย คลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนการเดินเกมแล้วก็หน้าที่หลักๆของ roam นะครับ เดินเกมยังไงให้เพื่อนเล่นได้ แล้วก็ draft ตัวยังไงให้เล่นง่าย ไปดูในเกมกันเลย ผมจะเล่นตำแหน่งที่เพื่อนเหลือไว้ให้นะครับ ให้ทีมเนี่ยได้เล่นตำแหน่งที่ถนัดเต็มที่นะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ผมใช้ solo rank จนขึ้นมาเกือบ สามสิบ ดาวนะครับ ใน rank สูงๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเปิด roam ก่อนนะ มีคนทักด้วยครับ เกมนี้ซีเนียลเนี่ยเป็นฮีโร่ที่เกาะหนานะครับ อ้อยเนี่ยจะแพ้เทนกับบอดัมนะ เกมนี้ draft เทนมาเนี่ยได้การอ้อยจากเพื่อนแล้วก็ได้ true damage ใส่ซีเนียลครับ แถม combo คู่กลางเทนอิกกี้เนี่ยเป็น combo ที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ถ้าหยิบโจ๊กมาอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้รอดยากนะ skill สองอมตะการเทนไม่ได้นะครับ ulti เทนเนี่ยเป็น true damage สามารถเจาะ skill สองของโจ๊กเกอร์เข้านะ ก่อนไปดู rune item พลังแฝงเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอขายของแป๊บนึงนะ ร้านตุ่นมากับพอยต์ร้านเติมเกมที่ราคาถูกที่สุด พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ถูกและไว เติมได้ทุกเกมสุดฮิต อยากเติมเกมทักมาเลย ช่องทางติดต่ออยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านตุ่นมากับพอยต์ร้านเติมเกมที่ราคาถูกที่สุด ก็อยู่กับ โฟร์เยส นะครับ ใครที่ดูผมเล่นเทนมาหลายคลิปเนี่ย จะสังเกตว่าผมจะชอบพลังแฝงนี้นะ เป็นพลังแฝงที่ลด cooldown ของ skill Challenger นั่นเองนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่สังเกตเนี่ย flicker ผมจะมาเร็วกว่าปกตินะ มันทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกะ flicker เราพลาดครับ บอกเลยว่า flick ไถรัวๆ มาดูหน้าที่แรกก่อนเลยนะครับ ก่อน creep ป่าเกิดเนี่ย ถ้าเราหาข้อมูลป่าเขาได้เนี่ย เดินแทงไปดูเลยก็ได้นะ แต่ว่า mage เราเนี่ยเป็นตัวเคลียร์เร็วนะครับ ก็รอเคลียร์กับ mage แล้วก็ค่อยเดินก็ได้นะครับ เคลียร์เสร็จเนี่ยก็หาข้อมูลป่าฝั่งเขานะว่าฟาร์มจบไหนนะครับ blue หายแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเขาฟาร์มจบที่เลนบนนะ อ้อยจะไปฟาร์ม red ต่อนั่นเองนะครับ เราพิมพ์บอกเพื่อให้แบทแมนเนี่ยระวังตัวนะครับ ถ้าอ้อยฟาร์ม red เสร็จเนี่ยเขาจะเอามีเวลสี่นั่นเองนะ offlane เราจะลำบากนะครับ อาจโดน first blood ได้นะ ผมจะชอบมาคุม carry เอานกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแทงเข้าเลนกลางใหม่นะ แท็กไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเมื่อกี้ mage มาอยู่กับเราด้วยเนี่ย คุม carry เอานกแล้วก็เข้ากลางพร้อมกันเนี่ย เทนจะเวลสี่เร็วมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มาแท็กป่าเอาก็ได้นะ ตรงนี้เราจะเวลช้าหน่อย แล้วก็ดู map อยู่ตลอดนะครับ ดูว่าเพื่อนพร้อมเล่นหรือว่าไม่พร้อมเล่นนะ มังกรอีก สามสิบ วิเนี่ยเราต้องดูแล้วว่าใครเวลสี่แล้วบ้างนะครับ วันเดอร์รีบไปนิดนึงนะ ถ้าซีเนียลอยู่พุ่มหน้าเราเนี่ยเขากระโดดมาเนี่ยแล้วผมไถเล่นได้นะครับ เมื่อกี้ แต่ว่าซีเนียลไปโผล่กลางละ mage เราเหมือนจะโดนนะ ตรงนี้ต้องซ้อนนะครับ ไถสวย อ้อยมีร้อนเลยครับ ตายก่อน fight มังกรอย่างนี้ fight นี้ได้สองตัวเลยนะ อย่างแรกเลยดู minimap อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ดูความพร้อมของเพื่อนนะ อีกี้เนี่ยดูง่ายเลยครับ เพราะว่าอีกี้เนี่ยไม่ใช้ mana นะ จะใช้พลังงานนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนเหลือประมาณ หนึ่งสอง stack เนี่ย แล้วก็ใจเย็นรอเล่นพร้อมเพื่อนนะ แล้วอ้อยร้อนอะไรเนี่ย โดนอ้อยตัวเดียวนะ จากนั้นก็พา mage เคลียร์ wave แล้วก็พา mage เดินนะครับ อีกเรื่องคือการหา map นะ การหา map คือการเดินให้เพื่อนเห็นว่าศัตรูอยู่ไหนบ้างนะครับ ยิ่งเป็นเอลสูกับอิกกี้เนี่ยง่ายเลยเพราะว่าถ้าเพื่อนเห็นศัตรูเนี่ยเขาก็จ่าย damage ให้เราได้เลยนะ rank สูงเนี่ยเขาจะไม่ fight กันมั่วตัวนะครับ comp poke เนี่ยมาแรงมากเลย เพราะว่าเขาไม่ได้กะเอาถึงตายนะ แค่ทำให้เขากลับบ้านบ่อยๆ การกลับบ้านทีนึงเนี่ยเขาจะเสียโซนครับทำให้เราดักง่ายนะ แล้วก็ในการ fight เนี่ยคนเราจะเยอะกว่านะครับ อีกี้หย่นระเบิดไปหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วเราก็ถอยมาครับ ตอนนี้คือต้องหาของล้างก่อนนะ หา item roam ก่อนเลยครับ เอลสูโดน solo queue ไป โดนโจ๊กในป้อมเลยเหรอ แม่นซะด้วย ตรงกลางเยอะมากเลยนะ ออยเล่นยันหลังป้อมเลยเหรอ ตรงนี้เราคัด warp ได้นะครับ อย่างนี้อ้อยรอดยากครับ วิวันเดอร์ ulti สวยนะ รอยีน่า skill หมดนะ โหมีชาร์จอีก เรียบร้อยอีกกี้ triple kill เลยนะ เดินรอซ้อนเพื่อนก็ได้ครับ เดินเชิงเชิงไว้นะ โจ๊กเกอร์เจ็บนะครับ ตรงนี้เราต้องไปคัดให้เอลสูนะ ไม่แน่อาจได้ป้อมล่างครับ โอ้โห creep หมดนะ ผมไม่มีเลือดว่ะ ต้อง warp ก่อนนะ เมื่อกี้โดนอ้อยตำก็ตายเหมือนกันนะครับ จะสังเกตว่าเวลาผมเล่นเนี่ย ผมจะรออีกกี้นะ ถ้าเพื่อนจ่ายไม่ถึงเนี่ยก็ไม่ฝืนเล่นครับ เจอ carry เขาเนี่ย ulti ศาสตร์ไปเลยนะ เอาเลือดเขาไว้เนี่ย ให้เขาเสีย Recovery กับฮิวหลังป้อมไปนะครับ fight ต่อไปอ่ะมันจะง่ายเองนะ โดนขัดไถนะ อย่างที่ผมบอกเลยครับ ถ้าเขากลับบ้านเนี่ยเราได้อะไรเยอะนะ ได้โซนพื้นที่กลับแล้วก็ได้ object นะครับ object เนี่ยสำคัญสุดแล้วนะครับในเกมนี้ เกมนำเนี่ยกลับมาตามได้เลยถ้าไม่เอา object นะ ยืนคู่กันแบบนี้นี่ เอาเลือดก่อนเลย mage เราไม่อยู่นะ กดดันเอาป้อมก็ได้ครับ รอ mage ลงมานะ ดู minimap ด้วยนะครับ mage เขากลับไปเคลียร์กลางนะ เราต้องไปเติมละ โหลิเลียเลือดน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราเดินส่องดูก่อนครับ โหทีนึง แลกได้ก็คุ้มนะ roam แลก mage ไปนะครับ ฝั่งผมนี่แบทแมนพิวจัดเลยนะ เรียกได้ว่าแบกได้ระดับหนึ่งเลยครับ โผล่กลางสองนะ อยู่ล่างหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้เอลสูเห็นโจ๊กเกอร์แล้วนะ เรียกว่าการหา map ครับ ถ่ายคลิปมาให้ carry ก่อน จริงๆเราไม่รีบนะ late game เรากินอยู่แล้วนะครับ Wonder Woman อิกกี้เอลสูเหลือเฟือเลยครับ late game ฝั่งเขาเนี่ยตัวต้นทั้งนั้นเลยนะ เหมือนเพื่อนจะเอา Dark Slayer นะครับ เรายืนกับซีเนียลไม่ได้นะ เพราะซีเนียลมี warp ลงเพื่อนนะครับ แต่ดูทรงแล้ว carry ผมไม่น่ากันไหวว่ะ อยู่คนเดียวยังโดนโจ๊กเกอร์ solo queue เลยนะ mage ลงไปเล่นแล้วก็ต้องลงไปเล่นตามครับ โจ๊กเกอร์เจ็บนะ อย่างนี้รอดยากครับ ซีเนียลเสีย flicker ไปแล้วนะ บูเกิดนะครับ ไอตีอยู่ ลาได้เฉยเลย มันกด punish ยังไงของมันเนี่ย ผมก็เคยเป็นนะ punish คิดว่าจะได้แต่ก็ไม่ได้นะครับ ฝันดีครับน้อง โอ้โห ไม่ได้ใกล้เลย เอลสูเอ้ย มันก็มีผิดพลาดกันได้นะ ผมเองก็ชอบซูมไม่ตายนะครับ เลือดเหลือนิดเดียว ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็น Amulet นะครับ เพราะว่าเกมนำนะ เหมือนเดิมเลยครับ เพื่อนตีมังกรนะ หา map นะครับ โผล่กลางสองนะ โจ๊กเกอร์อยู่เลนล่าง อยู่บนสองตัวแล้วนะครับ แต่ว่าซีเนียร์ warp ลงได้นะ ตรงนี้คัดยีน่าไปก่อนก็ได้นะครับ ยีน่าเสียทุก skill เลยนะ ไล่ไม่ทันก็เอาตัวหลังครับ เกี่ยวใครได้ก็เกี่ยวนะ อย่างนี้รอดยากครับ เฮ้ยยังไม่ไปอีกเหรอ ยีน่า เอา Wonder Woman เราไปเฉยเลย เราเล่นเยอะไม่ได้นะ ไม่มีเลือดเล่นแล้วครับ เสีย passive ไปแล้ว ได้ป้อมนี้ต้องถอยนะ ติ๊กดาร์กนะครับ เหมือนแบทจะเล่นนะ รอซ้อนแบทแมนก็ได้ครับ โป้ง ดึงเล่นก่อนนะ รออิกกี้มีพลังงานครับ อย่างนี้รอดยากครับฟีเนียล เข้าลึกเกินนะ สวยครับลิเลียตายนะ อย่างนี้รอดยากครับโจ๊กเกอร์ ยังไงก็ตายนะ เมื่อกี้ผมมีไถมาแล้วด้วยนะครับ อ้อยจุกทำล่างละ เว็บบนดันนะ ตอนนี้เขาเหลืออ้อยแค่ตัวเดียวนะครับ เมดโดนปะเนี่ย แข็งสวยไม่น่าเสียแข็งเลยนะ เว็บบนเข้าน่าจะมาเล่นบนนะครับเมื่อกี้ มุดก่อน มุดก่อน ไปโยนระเบิดให้เขารู้อีก ตอนนี้ได้อมฤตแล้วนะครับ โอ้โห เจ็บ เจ็บ บูเกิดนะ ไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ ถ้ามีอมฤตนะ เด้งเลือดรัวๆเลย ยี่สิบวิมังกรเกิดนะครับ ตรงนี้โป๊กสองได้นะ โหแรงมากเลยครับ เอาเลือดเขาได้เยอะเลย แล้วเอลสูผมไปอยู่อะไรตรงข้างบนเนี่ย เฮ้ย ใจเย็นดิ อย่างนี้ขึ้นบ้านไม่ได้นะ เราเหลือแค่บัฟมังกรนะ น่าจะให้เคนไปดันนะครับ ดึงให้เขาไปลุมเคนแล้วเราก็เอามังกรนะเมื่อกี้ สวยเลยครับ ได้ป้อมกลางมา ผมจะรอเล่นพร้อม mage นะ จะรอการ mage ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะอิกกี้มันขาตายนะ ให้ mage ได้จ่ายก็พอนะครับ พยายามเอาตัวไปบังนะ แล้วก็หาจังหวะเข้าไปถ่าย carry เขานะครับ ฝั่งเขามีแค่แรงๆที่เอาเราลงเนี่ย มีแค่อ้อยนะ ที่เหลือเนี่ยเรารับชิวเลย เสียล้างนะครับซีเนียลผมก็เสีย flicker ด้วย flicker มาเร็วมากเลยนะ เพิ่งใช้ไปเมื่อกี้เหลือ เก้าสิบห้า วิแล้วนะครับ แล้วก็เดินกันเพื่อนไปแบบนี้แหละครับทุกคน ไม่ต้องรีบเล่น ไม่ต้องห้าวไปเล่นนะ ไม่ต้องห้าวดองๆนะครับ โหวันเดอร์ โดนเลยนะ ได้ปะเนี่ย สวยครับ Legendary นะครับ แบทแมน เอาบูไป เวลาเราเล่นเนี่ย เราดูเพื่อนด้วยนะครับ ว่าใกล้ถึงเราหรือยัง มี skill พร้อมไหมนะครับ โห ชุดเดียวร่วงเลยครับ โจ๊กเกอร์ ไม่มีล้างนะ โอ้โห ผม ulti ไม่โดนนะครับ เสียดายเลยนิดเดียวเองนะ เอลสูนี่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะ ซูมอะไรเนี่ยไม่ได้ใกล้เลย ต้องทำคลิปสอนซูมแล้วมั้ง จริงๆเอลสูถ้าซูมช้าๆไม่ต้องสะบัดเนี่ยมันซูมง่ายนะครับ วิเกือบถ่ายติด เจ็บสองนะ เอลสูขอนัดนึง ก้าวออกมาเล่นได้ไงเนี่ยยีน่า อย่างนี้นี่โยนนะเนี่ย โอ้โห แล้วมุมนั้นไม่มีคนโซนด้วย เสร็จอ้อยเลยนะ ทำไมโหนแม่นจังวะ แมปไม่เห็นด้วยนะ น่าจะโหนตามเลเซอร์มานะครับ โห แล้วจูไปเอาเมดผมอีกเกินไป เกินไปครับอ้อย ได้ carry มา มานะผมหมดแล้วนะ น่าจะต้องพอแค่นี้นะครับ ถอยเว้ย ถอยเว้ย มานาหมดว่ะเพื่อน อย่าบอกนะว่า สุดยอดเลย แล้วก๊อตเกิดด้วยครับ ตอนนี้ อ้อยจะตายนะ โห แล้วมันซูมโดนเฉยเลยว่ะ อย่างนี้รอดยากเลยอ้อย เอลสู่ผมมาว่ะ ตรงนี้เราเซตดีๆได้ก๊อตนะ ป่ากับลมเขาไม่อยู่แล้วครับ เกิดบ่อไปแล้ว ตีก๊อตเลย มาเดี๋ยวแทงให้ ให้แบทแมนโซนก็ได้นะครับ แบทแมนเขาวิ่งเปิด map ได้นะ เดินไล่ก็ไม่กล้ามาแล้วครับ ฝั่งนั้น เป็นผมผมก็ไม่กล้าออกมานะ เงินตามแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นแบทแมนด้วยนะครับ เคนหมวยล้วงหมด ตอนนี้ได้ล็อกชิลแล้วนะ หลายคนสงสัยมากเลยว่าทำไมผมสับล็อกชิลได้นะครับ เรามีไอเทมล้างใช่ไหมครับ แล้วก็กดซื้อ aura buff ไว้นะ พอกดล้างเสร็จเนี่ยก็กดซื้อ aura buff นะครับ จะไม่เปลืองเงินนะ จากนั้นเนี่ย พอกดซื้อ aura buff มันจะเด้งล็อกชิลมาให้กดเลยนะครับ ขัด buff ซีเนียลได้นะ มีล็อกชิลเราเล่นสุดได้นะครับ กดล้างซื้อ aura buff นะ เลือดน้อยแล้วก็กดล็อกชิลนะครับไถสามครับจังหวะนี้ รอซ้อนเพื่อนนะ อย่างนี้รอดยากครับ เกมนี้ก็เป็นชัยชนะของเรานะครับ ผมขอเพิ่มเติมไอเทม aura buff นะ ทำไมต้นเกมเนี่ยเขาไม่ค่อยสับของล้างกับ aura buff กันนะครับหนึ่งเลยสับไปสับมาเนี่ยไอเทมล้างเรา cooldown ช้านะ บางคนเนี่ยลืมสลับมาไอเทมล้างนะครับ cooldown เนี่ยนานเลย ไม่มีไอเทมล้างใน fight ต่อไปเนี่ยก็ลำบากนะครับสองมันไม่ใช่จังหวะที่ชี้เป็นชี้ตายนะ แบบต้นเกมมันพลาดตายได้นะครับ แต่ว่า late game เนี่ยตายคนนึงเนี่ยเสียอีกเยอะเลย เสียป้อม เสีย God Slayer เสียโซนเลยนะครับ ฉะนั้น late game เนี่ยสับ aura buff มาเล่น แล้วก็สับล็อกชิลเนี่ยก็ค่อนข้างชัวร์กว่านะ เป็นไงกันบ้างครับกับการเดินเกมของโรมมิ่งนะครับ ใช้ได้กับ roam ธรรมชาติทั่วไปเลยนะ เป็น roam ที่ set fight เก่งๆอย่างลัมเบอร์ เทนบาลดัมนะครับ หรือถ้าเป็น fighter roam ก็จะเป็นลิกเตอร์ full tank หรือว่าเวเลส full tank ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะทำจังหวะแล้วก็กันเพื่อนไปในตัวด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปจบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ